เอาละครับผมท่านผู้ชมกลับสวัสดีทุกคนด้วยและกันนะครับผมช่อง AHLEX ตามเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมันเกิดอะไรขึ้นทางทีมงานเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อคืนเลยนะตอนเที่ยงคืนทางทีมงานได้เอาโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์กลับมาแต่เป็นโปรโมชั่นในรูปแบบของอ่าได้ไข่มินิก็คือไข่เขียวไข่ตอนเปิดเซิร์ฟมาแรกๆนะครับไข่มินิได้ถึงแปดใบนะใบละสามสิบใช่ไหมใบละเท่าไหร่วะใบละห้าบาทได้ถึงแปดใบนะครับผมขายห้าบาทขายแปดใบก็สามสิบห้าบาทแล้วจู่ๆนะครับ เงิน M ลดหวบจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหลือหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับผมตอนนี้แล้วก็คนบ่นเต็มเซิร์ฟเลยนะครับดูนะครับดีนะยังไม่เปิดคูณหนึ่งอ่า หนึ่งจุดห้าคูณเซนนะฮะแป๊บนึงมีคนบ่นเยอะเลยนะเมื่อกี้นะผมนั่งดูนะครับนั่งอ่านเพลินๆนะครับเซิร์ฟเน่าจัดลงดันก็ไม่ได้ควรเล่นไหมนะครับบางคนก็บอกว่าทำไมไม่หาแบบทำไมไม่ทำให้เซิร์ฟมันดีขึ้นกว่าหาโปรโมชั่นมานะครับแล้วตอนนี้โปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ก็กลับมาแล้วนะได้ใบบวกเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมเลยถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนซึ่งที่จริงอ่ะไอไข่เขียวอ่ะโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ที่ได้ไข่เขียวแล้วก็กันแตกใบบวกอ่ะมันถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนแล้วแบบเออพอแบบไอไข่เขียวเข้ามาปุ๊บเอาออกปั๊บเลยนะครับเอาออกแบบทันควันเลยยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบสี่เนาะก็เอาออกตั้งแต่ห้าโมงเย็นแล้วมั้งนะครับเห็นปิดปรับปรุงนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะไข่เขียวเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ส่วนใครที่ยังไม่รู้ถ้าผมยังมีรูปอยู่นะเออเดี๋ยวผมขึ้นให้นะทุกคนโอเคน้ำตาจะไหลเปิดบอสเปิดคูณนะจบกันนะลงดันแหลกลงดันหน่วงนะครับมาดูกันว่ามันแหลกมันหน่วงจริงไหมนะเออเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเกมคูณกากคูณเกมกากเกมโคตรกากคูณสองเพื่ออะไร จี จี คูณเซนสามอันหวานเจี๊ยบเลยดิหน่วงเกินอืม <laughs> มันหน่วงจริงเหรอทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูหรือว่ามันหน่วงเป็นบางอันนะครับซึ่งเมื่อคืนผมก็ได้เติมไปแล้วนะช่วงประมาณตีสามนะทุกคนผมผมเติมโปรหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ได้ไข่เขียวมาแปดใบอย่างที่เห็นครับเปิดได้อ่าหลังไลออนเจ็ดวันนะครับทุกคนแล้วก็เปิดได้สว่านหนึ่งอันนอกนั้นได้เงิน สามหมื่น กับ ห้าหมื่น เนาะปนๆกันไปนะครับสำหรับแปดใบก็ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์แล้วก็ พอรู้ว่าผู้เล่นคุ้มเกินไปนะสงสัย จี เอ็ม เอาออกนะครับ ตามนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นบอสพาร์คดูนะ นี่แหละเอาจากใบนี่แหละนะ เดี๋ยวมาลองดูว่ามัน lag มันหน่วงจริงหรือเปล่านะ เรามาลองเนี่ยที่ผมมีใบดันเนี่ยนะครับ มาลองดูว่ามันจะ lag จะหน่วงจริงไหมนะทุกคน มีใบอ่าบอสพาร์คบอสไวโอเลตนะครับ แล้วก็บอสอ่าบอสจีนนะครับเทมโปอาร์เคดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะทุกคนว่ามันหน่วงมัน lag อย่างที่หลายๆคนบอกหรือเปล่านะครับ มันหน่วงมัน lag จริงไหมนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูถ้ามันหน่วงมัน lag จริงๆ อาจจะไม่ได้เล่นครบถึงสามดันนี้นะครับ อาจจะได้ลงแค่พาร์คนะอ่ะ ไปดูกัน เออ เพราะว่ามันมีไอ้นี่ด้วยกิจกรรมคูณเซนคูณสองนะวันนี้นะ ก็ประมาณนี้แหละหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีตั้งแต่เมื่อวานถึงวันที่สิบแปดนะครับ ตั้งแต่อัปเดต patch มาเมื่อวานเนาะ แต่ว่าแผนการของทีมงานจุกันเปิดทุกอย่างอะไรครับเนี่ยเจริญนะ จี เอ็ม อาร์ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูว่ามัน lag มันหน่วงจริงไหม ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มนะทุกคน มัน lag มันหน่วงจริงไหมนะครับ อืม จริงเลยครับ ดูก็รู้เลยครับเนี่ย เหมือนจะเดินหน่วงๆช้าๆ เอาไม่ตายเหรอ หน่วงๆช้าๆนิดนึงนะทุกคน เซิร์ฟดูไม่เสถียรเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนเมื่อวานที่เล่นนะครับ เมื่อวานนี้ลื่นปื๊ดเลย <laughs> พอมาวันนี้ดูเหมือนจะเดินหน่วงๆนิดนึงนะ หรือว่าเป็นแค่ดันนี้วะ ไม่รู้ดันอื่นเป็นหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองดูนะ เดี๋ยวผมจะเล่นไอ้พัก เล่นพักไปเรื่อยๆก่อนนะ พักอาร์เคดไปเรื่อยๆก่อน ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าถือว่ายังได้อยู่ โอ้โหโอ้โหไม่เริ่มไม่ใช่แล้ว <laughs> เริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน เริ่มไม่ใช่แล้ว นะ เริ่มไม่ใช่แล้วนะ แบบนี้มันแหลกเลยชัดๆเลยนะ เล่นยากเลย ถ้าเป็น บอสซ้ำน่าจะแหลกนะผมว่านะ อุ้ยหน่วงจริงนะทุกคน ไม่ได้แบบ คนในเซิร์ฟไม่ได้โทษมั่วนะ เออ ไม่ได้พูดเนี่ย คนในเซิร์ฟไม่ได้พูดมั่วเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห น่าจะได้ทดลองแค่ดันนี้ดันเดียวแหละนะ ดันอื่นไม่น่าจะต้องไปแล้ว เหนื่อย โอ้โห ดูดิ โอ้ แล้วสงสารคนที่เปิดคูณมากเลยอะ เศร้าเลยครับแบบนี้ <laughs> คน คนเปิดคูณไว้ สองสาม ชั่วโมงนี้ เอ้ย คนเปิด เปิดคูณไว้ชั่วโมงนึงเนี่ย เศร้าเลยนะ โอ้โห ดูดิ <laughs> โอ้โห เมื่อวานลื่นกว่านี้ร้อยเท่าเลยนะ มาวันนี้คืออะไรดูครับทุกคน แล้วกูยังเล่นได้เฉยนะเนี่ย โอ้ สิ่งที่น่าตกใจเลยนะ หลังจากอัพ patch มาเมื่อวานเนาะ เอ็ม ลดเหลือ เอ็ม ละร้อยสิบนะ โอ้ แต่เมื่อวานน่ะ เอ้ย ไม่ใช่ แต่เมื่อเช้ามัน มัน แต่เมื่อเช้าก็ขึ้นมาอยู่ประมาณร้อยสิบห้าบาทนะ แล้วมาตอนนี้ครับ เหลือร้อยสิบเหมือนเดิมครับ เอากิจกรรมใช่ไหม คูณเซน คูณสองเข้ามานะครับ แล้วก็เอากิจกรรมไอ้นี่เข้ามาอีก กิจกรรมโปรโมชั่นอ่ะ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ไข่เขียว แล้วก็หลังจากนั้นเอาออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ เป็นฉบับเดิม ได้ใบบวกได้ Blue Potion อ่า Red Potion เหมือนเดิมนะครับ เออ Sky Potion กับ Red Potion เหมือนเดิม ใบบวกธรรมดา แล้วก็กันแตก แล้วก็เอาไข่เขียวออกเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้เซิร์ฟ lag อันนี้ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะทุกคน ลองวิเคราะห์กันดูนะ เออ ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะครับ แต่มันหน่วงมากจริงๆอะนะครับ ทุกคนไม่ได้แบบพูดเวอร์วังเลยนะ ผมมาเล่นดูเนี่ยก็ ดูจากคลิปผมก็รู้เลยแหละนะ ใครที่ไม่ได้เล่นก็ ไม่ได้เปิดคูณก็ดีไปนะ แต่คนที่เปิดเนี่ยน่าสงสารมากนะครับ คูณอันนึงไม่ใช่ถูกๆด้วยนะ คูณเซนอะ คูณอันนึงก็อันละประมาณ ห้าหก บาทแล้วนะ เออ คูณเซนอันนึงอะ คูณเซนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับ หนึ่งจุดห้า ก็ห้าหกบาทแล้วนะ ถือว่าแพงแล้วนะ โอเค ตุย มันคือมันหน่วงมันแหลงจริงแหละนะทุกคนตามนั้นครับ ไม่ต้องไปดันอื่นแล้วนะ แค่ดันพาร์คนี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่ามัน <laughs> ยังไงเดี๋ยวเรามานั่งอ่าน อ่า มานั่งอ่านที่ทุกคนโขงกันว่า ทุกคนเจอปัญหาอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวพอทีมงานเข้ามาดูคลิปนี้เดี๋ยวน่าจะได้แก้กันนะครับ ไม่ต้องส่ง ticket ให้ยากนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน ดูบอสพาร์คก็น่าจะรู้แล้วแหละนะ สาเหตุนะครับว่าทำไมมันถึง lag นะครับ อ้าว ยังมีคนรับลง อ๋อ ไม่รับเนาะ ลงซับฟรี ยังมีคนลงได้อยู่เหรอ ผมลงบอสพาร์คนี่ยังไม่ไหวเลยนะ เอาคุณเซนกูคืนมา <laughs> ตั้งแต่คนนี้เปิดคุณเซนไว้นะ นึกว่าเน็ตเน่าที่ไหนได้เกมเน่ากดคูณฟรีจริงหน่วงจัดนะครับ หาตี้ลงดันจีน มีคนยังยังอยากลงนะ ยังอยากลองลงอยู่นะ รับลงดันจีน skill บวกสิบ อ่า มีคนลงดันจีนแสดงว่าดันจีนไม่ lag อ่ะยังมีคนรับลงดันจีนอยู่เนี่ย เห็นไหม ลงดันจีน ลงดันจีนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองลงดันจีนเลยครับ มาดูกันว่ามันจะ lag เหมือนอ่าดันโซนหกของเราหรือเปล่า ดันดันวินเลนของเราเราหรือเปล่านะทุกคน ยังมีคนรับลงดันจีนอยู่นะ เดี๋ยวเราไปลงดันจีนดู มันจะหน่วงจะ lag หรือเปล่านะ ขนาดดันพาร์คยัง lag เลยอ่ะ ยังหน่วงเลยอ่ะ ไม่ต้องไปลองของซับเวย์ไม่ต้องของลองของ H Road เลยครับว่ามันจะ lag หรือเปล่า เนี่ยคนยืนเต็มเลยนะ ของบอสเทมโปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองบอสเทมโปดูนะครับว่ามันจะ lag จะหน่วงหรือเปล่านะครับ นี่กดแล้วนะ กดสตาร์ทแล้วนะ กด เอฟ ห้า แล้วนะ ไม่ไปนะ โอเค <laughs> ไม่ต้องสืบครับ มาฉบับนี้ มาแบบนี้ไม่ต้องสืบครับ หน่วงแน่นอน เห็นไหม โอ้โห ไม่ต้องสืบครับ มาแบบนี้คือเอ้ยคนคนรับมันเล่นได้เหรอวะ ถามจริงทุกคน เฮ้ย คนรับมันเล่นได้เหรอ <laughs> เอาจริงคนรับเล่นได้เหรอทุกคน คนที่ลงรับลงอ่ะ เล่นได้เหรอ อันนี้เล่นไม่ได้เลยนะ เฮ้ย เนี่ยผมกดนานแล้วนะ เนี่ยผมกดตีนานแล้วนะ ไม่ไปเลยครับ ไม่ไปเลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube ให้ทุกคนดูนะว่ามันเกี่ยวกับเน็ตเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมออกก่อน หลุดปะเนี่ยไม่หลุดโอเคนึกว่าหลุดค้าง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube ให้ทุกคนดูว่ามันแหลกจริงหรือเปล่านะทุกคนว่ามันเอ้ยไม่ใช่ดิว่ามันอ่าเกี่ยวกับเน็ตเราหรือเปล่านะเดี๋ยวจะไปทดลองที่ YouTube ดูนะครับแล้วก็เปิดความรายละเอียดเนี่ยที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอช ดี ไปเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามัน เน็ตมันช้าจริงหรือเปล่านะครับ ปกตินะครับปกติเลยโอเครายละเอียดนะครับนี่นะครับผมหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับ นี่ครับดูปกติเลยครับเน็ต ไม่สะดุด ไม่สะดุดอะไรเลยนะครับ ไม่สะดุดอะไรเลย ปกติครับ อ่าขอยืมคลิปวิดีโอจากช่องอ่าคุณเบียร์ใบหยกก่อนละกันนะครับมันเด้งขึ้นมาพอดีเนาะ โอเค ดูปกติเลยเน็ตไม่ได้ช้าเลยนะครับแล้วกลับมาดูที่เกมดูคนโข่งต่อนะครับยังมีคนรับลงอยู่นะแปลกเหมือนกันนะหาคนพาลงโรงแรม สาม ไอ ดี ไม่ได้ลงแล้วมั้งดันถ้าจะหน่วงจะแหลกขนาดนี้นะหวานเจี๊ยบ <laughs> โอเคทุกคนผมว่ามันแหลกจริงนะขนาดเล่นของพาร์คยังแหลกอ่ะพวกซับเวย์ไม่รู้มันจะไหวแล้วมาลงจีนอ่ะเดินไม่ได้เลยอ่ะโอ้ยรับคุณเซียนเนี่ยคุณเซียนเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เค เลยนะก็ตกอันละประมาณเจ็ดบาทนะเพราะว่าตอนนี้ M ละหนึ่งร้อยสิบบาทเนาะเนี่ย M ละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ แซด เอ็ม ผมขายอยู่คุณเซียนอันละเจ็ดบาทเลยนะโปรหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ได้ไข่เขียวเริ่มวันไหนฮะ <laughs> มันเริ่มไปแล้วแล้วก็หมดไปแล้วครับโอเคตามนั้นนะครับผมทุกคนแหลกจริงนะแหลกจริง จี เอ็ม เห็นคลิปนี้นะครับทีมงานเห็นคลิปนี้รีบแก้ด่วนนะครับก่อนที่ผู้เล่นจะหายไปอีกนะครับผมเตือนเลยนะครับก่อนที่ผู้เล่นจะหายไปอีกนะครับผม เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็คนเล่นนี่หายไปเยอะเลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่อัปเดตอัพ patch มาเมื่อวานเนาะแล้วก็มาวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับทุกคนเราควรทำยังไงกับไอ้ปัญหานี้ดีตั้งแต่เอาไข่เข้ามาแล้วก็เอาออกนะโปรโมชั่นหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เอาไข่เขียวเข้ามามันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับผมฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่ะ ดันกากค้างหน่วงอืมไปตีบวกกันครับไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องลงดันแล้วไปตีบวกนะไปตีบวกชุดไปตีบวก skill นะเอาเวลาว่างนี้ไปทำอย่างอื่นนะไม่ต้องลงดันไม่ต้องเล่นแล้ว พี วี พี นะครับอ่ะแค่นี้แล้วกันนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับ patch นี้ก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับผมทุกคนอ่ะสำหรับวันนี้เช่นเคยครับบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว